ใช้เงินไม่ยั้งมือครับ เที่ยว ติดเพื่อนครับ มีผลด้วยครับผม เรื่องการโฆษณาแล้วมันดึงดูดใจเราให้แบบ ซื้อนะต้องซื้อนะต้องไปนะ
คือเราติดเที่ยวค่ะ แล้วก็ เราแบบ อยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วไม่ค่อยได้ออมค่ะ แล้วก็ พอแบบมีฉุกเฉินจริง ๆ เราไม่มีตังค์อะค่ะ
หลักๆเลยที่เราทำการวิจัยแล้วก็ทำการสำรวจมาครับ ปัญหาหลักของเด็กคือเด็กไม่เคยมีการวางแผนด้านการออมเลย อันนี้คือปัญหาหลักเลยฮะ ส่วนใหญ่แล้วเด็กได้เงินมาใช้นะครับ เด็กได้เงินมาปุ๊บเด็กก็ใช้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 จนหมด บางคนครับ บางคนใช้เงินไม่หมด แต่ว่าเหลือเงินปุ๊บใช้เอาวันถัดไปเนี่ยฮะ ก็สุดท้ายคือเด็กไม่ได้มีวินัยในการออม ไม่ได้มีหลักที่เราจะออมเลย ไม่รู้ว่าหลักๆแล้วความสำคัญของการออมเนี่ยมันเป็นยังไง เรามีความจำเป็นต้องออมไหม อันนี้ครับคือปัญหาสำคัญเลยของเด็กที่นี่ ปัญหาหนี้สินมีครับ เด็กของเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ไปเจาะลึกถึงหนี้สินเลยนะฮะ แต่ว่าพอโครงการนี้เข้ามาครับเราก็เป็นแรงกระตุ้นให้อาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเข้าไปสอบถามเด็ก เราก็พบว่าจริงๆแล้วเด็กของเราเนี่ยมีปัญหาด้านหนี้สินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะหนี้สินแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ เรื่องของการยืมการยืมใช้รายวันบ้าง การยืมไปซื้อของบ้าง ก็ทำให้เด็กเนี่ยสร้างหนี้ก่อหนี้ขึ้นมา โดยที่ตัวเด็กเองครับ ไม่ได้ไปฉุกคิดเลยว่าการใช้เงินของเขาเนี่ยการสร้างหนี้ของเขาอนาคตเขาจะใช้จ่ายหรือผ่อนชำระยังไงบ้าง ก็เลยกลายเป็นหนี้ระยะยาวของเด็กต่อไปนะฮะ
โครงการเว็บแอปพลิเคชัน for Money สื่อนวัตกรรมการสอนทางการเงิน ใช้หลัก Smart Specific นวัตกรรมที่สร้างแนวคิดในการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงิน และตอบโจทย์คน Gen Y ที่เข้าถึงได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดสถานที่ ใช้งานได้จริงจากโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์
เมื่อเราเห็นว่าตอนนี้เด็กของเรามีปัญหาหลายด้าน ตั้งแต่เรื่องของ ความรู้ด้านการออม ตั้งแต่เรื่องของวินัย ตั้งแต่เรื่องของความสำคัญต่างๆ เราก็ได้เอาในส่วนของวิชาในการเรียนการสอนนะครับ วิชานี้มีชื่อว่าวิชาการเป็นผู้ประกอบการ เราก็ได้เอาหลักสูตรของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ เข้ามาทำเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เป็นในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชัน นำมาทำเป็นสื่อนะครับในส่วนของวิดีโอ แล้วก็นำมาทำเป็นคอนเทนต์ที่เป็นอินโฟกราฟิกเพื่อส่งเสริมความรู้ครับในเรื่องของวิธีการออม ส่งเสริมความรู้ในเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องของการ management นะครับพวกของการเงินเอาให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับปกติเด็กเองเนี่ยอยู่ในห้องเรียนเด็กจะเรียนหนังสือ เด็กจะอ่านหนังสือ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็ก Gen Z Gen Y ของเราเนี่ยก็จะใช้พวกมือถือใช้พวกคอมพิวเตอร์เป็นหลัก เราก็เลยเอาส่วนนี้แหละนะครับอัดเข้าไปอยู่ในมือของเด็ก